พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ช่วงพ่อลูกปั่นโปเป็นช่วงที่พ่อลูกเล่งหงนะครับจะหาร้านเด็ดๆนะครับโปรดีๆมาฝากท่านผู้ชมเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ
ปั่นโป ครับ ครับ
ร้านแรกวันนี้ครับผมแนะนำเลยร้านนี้ชื่อว่าร้านอรนุชนะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่สุขุมวิทซอย 23 นะครับเป็นร้านอาหารไทยที่แบบดีๆรสชาติเลิศเลิศเลยแหละครับโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว Around the World นะครับทานครบ 800 บาทรับส่วนลดทันที 10% ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2565 ครับผม
ร้านอรนุชครับเป็นร้านอาหารที่รวบรวมประสบการณ์ครับทั้งด้านอาหารการเดินทางท่องเที่ยวและความชอบต่างๆของป้าหญิงจากร้านบ้านหญิงนั่นเองครับจึงทำให้มีรสชาติอาหารในแต่ละเมนูเนี่ยจะมีความพิเศษที่ลงตัวแล้วก็หาทานได้ที่ร้านอรนุชเท่านั้นครับเมนูแนะนำของทางร้านมีดังนี้เลยครับแกงใบชะพูปูครับไก่อบอรนุชครับที่เด็ดก็คือน้ำจิ้มสูตรลับนั่นเองผัดกระเจี๊ยบหมูสับครับข้าวเหนียวผัดกุ้งพริกขี้หนูสวนครับ ต้มเนื้อเค็มยอดมะพร้าวอ่อนครับทะเลคั่วพริกครับมีทั้งกุ้งปลาหมึกซีฟู้ดสดๆคั่วพริกกระเทียมจนหอมอร่อยครับน้ำพริกกะปิปลาทูทอดและผักสดป้าหญิงเนี่ยเป็นคนอยุธยาครับโตมากับปลาทูความหอมอร่อยของน้ำพริกกะปิครับที่กินคู่กับปลาทูและผักสดเป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่ทั้งอร่อยและอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการครับปิดท้ายด้วยเมนูของหวานฮะไอศครีมกะทิอบควันเทียนใส่บัวลอยไอศครีมกะทิครับหอมหวานเย็นสดชื่นหวานน้อยกำลังดีทานคู่กับบัวลอยหนึบหนับอร่อยจนลูกค้าหลายท่านเนี่ยตั้งใจมาทานเลยนะครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับกับช่วงพ่อลูกปั่นโปของเราร้านอรนุชสุขุมวิท 23 นะครับโปรโมชั่นของเขาบอกว่าเป็นแฟนรายการกินเที่ยว
ครับ
Around the World เมื่อทานอาหารครบ 800 บาทเขาจะมอบส่วนลดให้ทันที 10% ทันทีเลยนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ตุลาคม 2565 นะครับ
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย